ขอบคุณครับท่านประธานครับผมเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมอภิปรายเพื่อสนับสนุนญัตติเพื่อนสมาชิกที่ได้เสนอขึ้นมานะครับเรื่องการพิจารณานะครับการสถานบันเทิงแบบครบวงจรนะครับท่านประธานครับ หลายท่านเพื่อนสมาชิกก็พูดถึงเรื่องการพนันในหลากหลายรูปแบบไปแล้วแต่ว่าผมจะขอพูดถึง การพนันชนิดหนึ่งก็คือการพนันพื้นบ้านนะครับที่ คนดอนเมืองเขานิยมเลี้ยงกันนั่นก็คือไก่ชน ท่านประธานครับ ปัญหาที่ผมระหว่างการลงพื้นที่ในการพูดคุยกับพี่น้องคนดอนเมืองเนี่ยที่เขาเลี้ยงไก่นะครับก็ทราบมาว่าราคามีตั้งแต่หลักร้อยจนหลักล้านนะครับไก่ที่มี ศักยภาพในการที่ไปชนแต่ว่าเรื่องพวกนี้ยังถูกมองในมิติด้านของกรอบจริยธรรมต่างๆอยู่รวมถึงกฎระเบียบของประเทศไทยด้วยนะครับระเบียบของการควบคุมการพนันโดยเฉพาะการพนันพื้นบ้านมีเรื่องของการใช้อำนาจที่ผูกขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีการขอใบอนุญาตเปิดบ่อนหรือใบอนุญาตการเล่นการพนันตามพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2548 มาตรา 4 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎกระทรวงฉบับที่ 17 ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งหัวหน้าคสช.และกรณีของการเปิด บ่อนก็ยังมีกฎกระทรวงย่อยๆออกมาอีกมากมายครับหนังสือกระทรวงมหาดไทยข้อจำกัดและเงื่อนไขใบอนุญาตรวมถึง โทรสารในราชการกระทรวงมหาดไทยที่แจ้งกำกับเรื่องของการตรวจโรคไก่ต่างๆยิบย่อยเต็มไปหมด นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของการใช้ดุลพินิจครับ การใช้ดุลพินิจในการให้ใบอนุญาต ย่อมเกี่ยวข้องกับวิถีของผู้ที่ เล่น ในเรื่องของการชนไก่ ท่านประธานครับที่ผมพูดแบบนี้เพราะอยากจะบอกว่าในการศึกษาผลการพิจารณาของสภาที่ผ่านมานะครับใช้เงินภาษีอากรในสภาชุดที่ 25 และเพื่อนสมาชิกก็ได้พูดไปแล้วว่ามีข้อเสนอแนะและรายละเอียดต่างๆค่อนข้างครบถ้วน แต่ผมอภิปรายแบบนี้ว่าที่สสจรยุทธ์ได้เสนอยติขึ้นมามีเรื่องของ การพนันพื้นบ้านด้วยผมจึงอยากจะให้นะครับกรรมาธิการวิสามัญที่จะได้ตั้งขึ้นเนี่ยนะครับศึกษาเรื่องของการพนันพื้นบ้านเพราะมันคือวิถีของคนไทย ไม่ใช่เฉพาะที่ดอนเมืองหรอกครับภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ผมเชื่อว่ามีการตีไก่กันหมด ท่านประธานครับ ก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ไปดูนะครับว่าผู้มีอำนาจนะครับในรัฐบาลเก่าๆก็เคยพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะมิติในเรื่องของการที่ อยากจะสนับสนุนไก่ด้วยเหตุผลที่ว่าอย่างในประเทศออสเตรเลียนะครับเขาก็จะมีการแข่งขันม้าหรือว่าที่สเปนก็จะมีวัวกระทิงที่เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับอย่างบ้านเราเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปว่าก็มีไก่ชนถูกไหมครับผมจึงเห็นว่าแบบนี้เนี่ยกรรมาธิการวิสามัญก็สามารถบูรณาการกฎระเบียบกระทรวงต่างๆและ นะครับจาก ความยิบย่อยให้ย่อยและสามารถที่จะนำไปบัตรได้จริงอย่าขอเพียงแค่ว่าการตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้เพียงแค่ศึกษาแล้ววางบนหิ้งเฉยๆแต่ศึกษาแล้วต่อยอดจากเล่มเดิมแล้วให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นและพร้อมใช้งานที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ได้จริงๆผมหวังว่าถ้าศึกษาแล้วและสามารถนำเอาไปใช้นี่แหละครับคือความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นผมจึงฝากเอาไว้นะครับว่าผู้ใดก็ตามนะครับท่านกรรมาธิการที่จะได้ศึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่าลืมพิจารณาเรื่องของการแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับไก่ชนที่เกี่ยวข้องกับการพนันพื้นบ้านไว้ด้วยขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไปท่าน ประสิทธิ์ปัทมพดุง